ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่สตูดิโอแล้วค่ะทุกคนนะคะด้วยชุดเกาะอกแบบนี้นะคะ พูดถึงลุคแรกดีกว่าลุคแรกเป็นแบบไหน
ลุคแรกอยากให้เป็นลุคแบบผิวน้ำแตกอะไรอย่างงี้
น้ำแตกไม่ไหว
แบบ dewy ขั้นสุดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆชุดต้องเป็นแบบนี้นะ
นี่คือไม่ใส่เลยเลย
โอเค เอามือปิดอย่างเดียวจบ
ตากล้องเตรียมเป็นตากล้องหญิงได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook YouTube ของโยทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโยชิค่ะ วันนี้มาในสภาพที่แบบว่าพร้อมใกล้จะนอนแล้วนะคะทุกคนก่อนนอนเนี่ยโยก็จะต้องเตรียมผิวนะคะ เตรียมผิวไปไหน เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายแบบที่ส่วนตัวโยเองก็ตื่นเต้นนะ เพราะเป็นการถ่ายแบบที่แหวกแนวโยแปลกใหม่นะคะ แปลกใหม่แล้วก็แหวกแนว โดยการพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายที่บอกได้เลยว่าเป็นแฟชั่นจ๋าๆซึ่งโยยังไม่เคยถ่ายที่ไหนมาก่อนแน่นอน คือโยเห็น reference แล้วแบบมีการต่อเล็บยาวมีแบบ prop เอยตาเอยเฉี่ยวจากโลกอนาคตนะคะมันเป็นลุคที่โยอยากแต่งมากๆแล้วก็ยังไม่เคยแต่งนะคะก็เลยตื่นเต้นก็เลยเป็นขั้นตอนของการเตรียมผิวก่อนนอนนะคะโยก็ขอมาร์กหน้าสักนิดนึงนะคะแล้วก็ก่อนนอนอย่างที่รู้กันว่าโยจะทานอะไรนะคะก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นฟิโลเน่พลัสนะคะอย่างที่หลายๆคนรู้กันว่าเป็นฟิโลเน่ออกใหม่ของทางพี่นัทซึ่งใช้ระยะเวลาการคิดค้นหลายปีเป็นปีๆนะ เราจะพูดทุกคลิปเลยเพราะว่าเขาตั้งใจทำสูตรนี้มาจริงๆนะคะนี่ตัวนี้เนี่ยฟิโลเน่พลัสก็ให้ดูนะทุกคน4เม็ดน่ารักมากอันนี้หมดไปแล้วแผงหนึ่งนะคะเปิดเข้ามานี่วันละ2เม็ดก่อนนอนนะคะตัวนี้ก็จะเพิ่มตังกุยกับใบแปะก๊วยเข้ามาด้วยนะสำหรับความรู้สึกโยอะแบบใหม่โยคิดว่าทำไมแบบใหม่มันกินง่ายกว่าก็ไม่รู้ทุกคน อ่ะดูไปเลย2เม็ด มันกลืนง่ายอะ แค่2เม็ดตื่นมาก็ละมุนแน่ๆค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะฟิโลเน่พลัสค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ไปนอนละเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะฝันดีฮะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่สตูดิโอแล้วค่ะทุกคนนะคะด้วยชุดเกาะอกแบบนี้นะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะสำหรับผู้ช่วยที่บอกได้เลยว่าเป๊ะปังตลอดเวลาคุณตีนั่นเองค่ะเป็นไงบ้างคะงานเช้าไอเลิฟงานเช้าหรือเปล่า
ไปบวชมา ก็ไปบิณฑบาตเสร็จแล้วก็มาเลย
<laughs> โอ้แสงแสงแสงตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่สตูดิโอแล้วนะคะทุกคนเราจะไปสตูดิโอที่ไหนนะ
น่าจะแถวลาดพร้าวนะ
แถวลาดพร้าวนะคะ
ใดๆ
ตอนนี้ก็รู้สึกสดชื่นมากนะคะโอเคตื่นเต้นแล้วกับการถ่ายแบบครั้งนี้หลังจากที่เราไม่ได้ออกมาทำงานนอกบ้านค่อนข้างที่จะนานมากๆโอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ควบคุมปริมาณคนให้น้อยที่สุดนะคะแล้วก็ใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่สตูดิโอเลยฮะ
ก็ มา ประมาณ 3 ปี เพราะว่าติดโควิด
ถึงสตูแล้วคนแรกผีหลอกไหม
คนแรก กี่รอบ
ผีหลอกนะคะทุกคน
สวัสดีครับ สบาย
สวัสดีค่ะ นี่ก็คือว่าหนาว <laughs> เป็นความคิดที่แบบว่าผิดๆนะคะที่แต่งตัวโป๊ๆมาสตูเพราะว่าสตูดิโอส่วนมากจะแบบแอร์เย็น
จริง อยากยั่วเพศไงเป็นไงล่ะ
อยากโยเพศไงก็ขนลุกไม่ไหวตอนเนี้ยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวรอพี่ช่างแต่งหน้ามาแล้วก็จะแต่งหน้ากัน ปิดไว้ดีกว่า
อะไรนะ ไม่ได้ทาอะไรเลยนะเนี่ย
มั่นใจ ไม่ได้ทาหรอหน้าดูเงาๆนะมอยเจอไรเซอร์อะไรอย่างงี้ไหม
น้ำก็นิดนึงแต่แบบไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้แต่งหน้าแต่ทาบำรุง
ทำไมแบบโยไม่เข้าใจเวลาแบบว่าคนชมว่าสวยแล้วแบบตัวเองไม่ได้แต่งหน้ามาจะชอบแบบขิงคนอื่นว่าแบบก็ไม่ได้ทาอะไรอะนะสวยเองอะนะทำไมอะหรอ
ก็ไม่ได้ทานะแค่มอยเจอไรเซอร์แต่ไม่มีรองพื้นไง
งงมากเวลาคนชมว่าสวยแต่ตัวเองหน้าสดจะต้องขิงคนอื่นตลอดทุกคนงงเหมือนโยไหมคะ คอมเมนต์มาได้เลย มาแล้วค่ะเราพบกับช่างหน้าของเรานะคะโอ้ยแสงจ้ามากไปมึงนะแม่นะอ่ะละค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณ homeless นะคะ วันนี้เราก็มา
วันนี้ homeless จะมา make หน้ากันนะคะ
X กัน เราถ่ายทั้งหมด3ลุคใช่ไหมคะอ่ะมาพูดถึงลุคแรกดีกว่าลุคแรกเป็นแบบไหน
3 ลุคค่ะ ลุคแรกอยากให้เป็นลุคแบบผิวน้ำแตกอะไรอย่างงี้
น้ำแตกไม่ไหว
แบบ dewy ขั้นสุดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผุดออกมาจากน้ำเลย
โอเคนะคะเดี๋ยวรอดูว่าลุคแรกเนี่ยคุณโฮมเลสจะปั้นของเราน้ำแตกแค่ไหนค่ะ <laughs> รอติดตามค่ะ ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการทำผมค่ะสำหรับลุคแรกเป็นไงบ้างคะเราจะทำแบบไหนดี
ทำแบบไหนดีคะช่างผม
อ่ะคุณพี่พูดเลยค่ะ
พูดหน่อยค่ะฮัลโหล
พูดเลยค่ะ
อย่าเพิ่งสะรวนค่ะ
เป็น feel แบบว่าเส้นหน้าเปียกๆค่ะ
เออ
ทำตามเล็บที่สไตลิสต์ทำมาให้ค่ะ
เออ
เราก็จะเริ่มจากการอาบน้ำก่อนนะคะ
ใช่
ลุคแรกก็คือลุคอาบน้ำลุคที่สองก็คือลุกขึ้นจากน้ำแล้วก็ลุคสามก็คือ
อืม แห้งแล้ว
แห้งแล้วพร้อมออกล่า
อันนี้คือใช้กาวติดใช่ไหม
กาวตาช้าง
กาวตาช้าง
<laughs>
และสำหรับข้าวกองวันนี้นะคะอาหารเช้าค่ะไข่เจียวกุ้งค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็กินเสร็จนะคะเราก็ไปเติมลิปแล้วก็พร้อมถ่ายสำหรับลุคแรกแล้วค่ะ ไปค่ะถ่ายสำหรับลุคแรกกันดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับลุคแรกนี่อยากไปลุค2 มากเพราะว่าอยากใส่คอนแทคเลนส์แล้วตอนนี้คือหน้าโลนมากนะคะทุกคนเซตต่อไป
ลุคนี้ปะ
เดี๋ยวมาบัฟได้ไหมฮะเซตต่อไปค่ะคุณโฮมยังไงคะ
เซตต่อไปก็จะเน้นขนตาค่ะขนตาล่างและขนตาบนเลยฟุ้มๆใช่เช็ดแถว
ก็แบบเป็น feel แบบเชแถว ห่อแถวแตกนะคะต่อไปก็จะเป็นแบบตีฟาร่า
เออเท่านั้นค่ะ
<laughs> จริงปะเนี่ย
ไม่จริง ต่อไปก็จะเป็นลุคแบบว่าเจอหน่อยแรงบันดาลใจก็จากแบบลิซ่าแบ็คพิงค์อะไรอย่างเงี้ย
ชอบนะคือปกติอะอันเนี้ยเราจะแบบเน้น beauty เนาะแต่นี้คือเน้นแฟชั่นถูกไหมคะเราไม่ได้แบบว่าต้องสวยอย่างเดียวคือต้องแบบมีความเก๋ด้วย
ใช่ มีความเก๋ความชิคทันสมัยอะไรอย่างเงี้ย
ดูนะสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เป็นจริงอะจะเหมือนที่เราคิดไว้หรือเปล่านะคะติดตามชมลุค2ค่ะ
ที่เป็น ค่ะ
ขนตาขนตาแบบขนตาจริงๆอะ
ไม่ใช่ขนตา ขนตา
<laughs>
ตะโกนนะคะคือมองไกลๆก็เห็นว่าขนตา แมโนะค่ะ
ชอบไหมลุคนี้
ชอบคือไม่เคยแต่งลุคนี้เลย
ไม่เคยแต่งจริงๆ
แล้วอยากแต่งมานานมากแต่หลายคนแบบเหมือนตัวโยก็จะมองเห็นว่าถ่ายแบบทั้งทีก็แบบ
จัง
beauty อะไรอย่างเงี้ยแฟชั่นยังไม่เคยค่ะครั้งนี้แหละ
ๆสมใจ
สมใจมาก
สนใจ
เสร็จ
แม่ยังไม่พอนะคะเราต้องเพิ่มผมปู่ผมย่าผมตาผมยาย
อัญเชิญมาค่ะ
นี่รู้ไหมว่าจริงๆชุดต้องเป็นแบบนี้นะ
นี่คือไม่ใส่เลยเลย
นี่เอามือปิดอย่างเดียวจบ
ตากล้องเตรียมเป็นตากุ้งยิงได้เลย
เออ
เราต้องคือเรา
เพราะว่ามันเป็นภาพอุจจาตา
ภาพฝันร้ายแน่นอน
แหม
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 แรงอยู่นะ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคที่2บอกเลยว่าฉีกไปอีกค่ะแม่ไม่เคยเลยเป็นไงเดี๋ยวเราดูรูปนะคะว่าจะเป๊ะปังแค่ไหนไปค่ะไปหน้าเซตกัน
เอ้ย
ถอดเล็บละวางมือละ
ทำไมผมร่วงอ่ะ
ของจริงก็เยอะ
ผมร่วงเยอะมาก
เอามา ห้ามมาจากโลกอนาคตสำหรับลุคสุดท้ายนะคะบอกเลยว่าชอบมากคอนเซปต์อะไรคะคุณโฮม
คอนเซ็ปต์เริ่มมาจากของเงินค่ะ
ของเงิน
เออ
ชอบสีเงิน
ชอบสีเงิน
ก็เลยมาเป็น
อวกาศในวันนี้ใช
อวกาศ
่
เราจากโลกอนาคตนะคะต้องพูดเป็นภาษาต่างดาวเท่านั้นเอามาเอามาเดี๋ยวเจอกันหน้าเซตค่ะเอามา สำหรับลุคที่3นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะรู้สึกแบบไม่เหนื่อยนะวันนี้เพราะว่าเห็นรูปแต่ละเซตคือสวยมากๆทุกคนมันเหมือนแบบแหวกกฎของโยชินะคะปกติโยชิต้องแบบสวยหวานแบ๊วๆใช่ไหมคะมารอบนี้คือแฟชั่นแล้วแบบลุคแรกคือเป็นผิวๆใช่ไหมออกแนวเกาๆนิดนึงลุค2คือฉีกมากลุค3นี่คือฉีกไม่เคยแต่งแบบนี้ทุกคนดูดิ เฮ้ยกิฟเต็มหัวขนาดนี้นะคะก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวจบไปแล้วสำหรับ vlog ถ่ายรูปแบบแฟชั่นนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เยอะด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ bye ขอกลับดาวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะพวกมนุษย์
ก่อนกลับดาวอ่ะไปไหนก่อนรู้ปะ
ไปไหน
สระผม
ไม่ดาวฉันไว้ผมตรงนี้ทรงฮิตของวัยรุ่นโอเคทุกคนไปแล้วค่ะ
งานเลี้ยงก็ต้องมีเลิกลานะครับ
ก็รู้ว่าถอดคลิปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะ
ตอนใส่อุ้ยสวยอุ้ยเก๋ใส่อีกใส่อีก
เนี่ย
ไปอีก
พอเลิกงานก็นะน้องนะตอนนี้นะคะเราก็ค่อยๆงัดกิฟทีละตัว2ตัวช่วยๆกัน
จริตเดินสายถอดโกะ
ถามแบบพี่ๆทีมงานดีกว่าว่าชอบไหมคะสำหรับรูปวันนี้
ชอบมากเยี่ยวมากพูดเลยว่าถ้าปล่อยออกไปอ่ะที่แตกค่ะห้องน้ำเลยค่ะ
ที่สุด ขี้แตกค่ะเพราะตอนนี้เราเปลี่ยนเกงในไป 3-4 ตัวแล้วนะคะถ่ายไปก็เยี่ยวแตกขี้แตกกันไป
พูดเลยว่ากทมมาแล้วพอน้ำท่วมที่เยี่ยวลอยตุ้มมองตุ้มมองไปหมด
เห็นภาพ
<laughs>